สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคย ในวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาย้อนประวัติศาสตร์ของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่ง ซึ่งถือเป็นรถ Grand Tourer ฝั่งญี่ปุ่นที่จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี พร้อมด้วยความสะดวกสบายที่เทียบเท่ากับรถ Grand Cruiser จากฝั่งอเมริกา และรถคันที่ว่านี้ก็คือ Honda Goldwing ที่มีตำนานมายาวถึง สี่ ทศวรรษ โปรเจกต์ Honda Goldwing ได้เริ่มต้นพัฒนามาจากรถต้นแบบ เอ็ม วัน Prototype ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่พิกัด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซีซี แบบ หก สูบนอน ภายใต้โปรเจกต์ที่ใช้ชื่อในยุคนั้นว่าโปรเจกต์ สามเจ็ดหนึ่ง และมาถึงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ Honda ก็ได้ประกาศเปิดตัว Goldwing gl หนึ่งพัน อย่างเป็นทางการ ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ สี่ สูบนอน พิกัด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะบุกเบิกตลาดในกลุ่มของรถสปอร์ตทัวริงที่อเมริกา หลังจากนั้นจึงทำให้ชื่อ Goldwing เป็นที่รู้จักในมุมกว้าง มาพร้อมกับนิยามใหม่ของการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ที่ทรงพลัง แต่ว่ามีความนุ่มนวลและความสะดวกสบาย ในเจเนอเรชันถัดมามีขึ้นช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กับการเปิดตัว Goldwing รหัส gl หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่มีการขยายปริมาตรความจุกระบอกสูบเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดสิบห้า ซีซี นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชัน gl หนึ่งพันหนึ่งร้อย Interstate ที่มาพร้อมกับชุดแต่งในสไตล์ทัวริงครบวงจร อาทิชุดแฟริ่งกระเป๋าเดินทาง และระบบเครื่องเสียงที่เป็นอุปกรณ์เสริม ต่อมาก็ได้มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เป็น Goldwing gl หนึ่งพันหนึ่งร้อย Aspencade ซึ่งจะมีการเพิ่มความหรูหราและฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ขี่แบบรอบคัน ต่อมาปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ได้อัพไซส์ขุมพลังเครื่องยนต์อีกครั้ง เป็นความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ซีซี และเปลี่ยนรหัสเป็น gl หนึ่งพันสองร้อย ถัดจากนั้นอีกหนึ่งปีในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ก็ถือโอกาสฉลองครบรอบ สิบ ปีหรือ หนึ่ง ทศวรรษเจ้า Goldwing คันนี้ ด้วยการนำเทคโนโลยีใหม่ในยุคนั้นมาใช้ รวมไปถึงการใช้เครื่องยนต์ระบบหัวฉีด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบกันสะเทือนหลังแบบปรับอัตโนมัติ เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่สองของ Goldwing ก็ได้มีการยกระดับเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมด และเปิดตัวในรหัส gl หนึ่งพันห้าร้อย ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด คราวนี้หัวใจขับเคลื่อนของเขาจะเป็นแบบ หก สูบนอน พิกัดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ซีซี รวมถึงใช้ชุดเกียร์ใหม่ให้ความนุ่มนวลยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเกียร์ถอยหลัง ความจุถังน้ำมันก็เพิ่มขึ้น โครงสร้างเฟรมมีความแข็งแรงยิ่งขึ้น รวมถึงระบบเบรกและชุดแฟริ่งก็ได้รับการพัฒนาใหม่ และเมื่อเข้าสู่ปี สองพันหนึ่ง ก็ได้อัปเกรดขึ้นไปอีกครับ โดยการเปิดตัว Goldwing gl หนึ่งพันแปดร้อย ที่มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย เครื่องยนต์ก็กระโดดขึ้นไปถึง หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบสอง ซีซี เลือกใช้เฟรมและสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมในแบบรถสปอร์ต replica มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยในการรีดน้ำหนักตัวให้เบาลง ทำให้มันสามารถทำน้ำหนักตัวได้เบากว่ารุ่น gl หนึ่งพันห้าร้อย ที่มีเครื่องยนต์เล็กกว่าด้วยซ้ำ และมีการติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส เข้ามา ในปี สองพันห้า Goldwing ได้จารึกประวัติศาสตร์เป็น Production Bike รุ่นแรกของโลกที่มีถุงลมนิรภัย ตัว แอร์แบ็กนี้จะทำงานควบคู่ไปกับเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับแรงปะทะได้อย่างรวดเร็ว และต่อมาในปี สองพันหก Honda ก็ได้เพิ่มเทคโนโลยีสัญญาณ จี พี เอส เข้าไปที่แผงหน้าปัด ตัวเบาะได้มีการปรับใหม่เน้นความสะดวกสบาย ส่วนแฮนด์ก็จะมีการติดตั้ง Heat Grip เพื่อเอาไว้ขับขี่ในเมืองหนาว ต่อมาในช่วงปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบสี่ Honda ก็ได้เลือกขยายฐานลูกค้าออกไปสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถทัวริงที่มีน้ำหนักเบาและมีความคล่องตัว ด้วยการเปิด Goldwing เอฟ หก บี และ เอฟ หก ซี ในปี สองพันสิบห้า Honda ก็ออกรุ่นพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ด้วยสี ทูโทน ที่มาพร้อมกับ emblem สัญลักษณ์ สี่สิบ ปี ขยับถัดมาในปี สองพันสิบแปด ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนั่นก็คือ Honda Goldwing Generation ใหม่ล่าสุดที่มีการยกระดับในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ วาล์วต่อสูบ และถือเป็นรุ่นแรกของรถในตระกูลนี้ โดยระบบวาล์วมีสมรรถนะสูงแบบ Unicam ในลักษณะแบบเดียวกับรถสปอร์ต ส่งกำลังด้วยเกียร์ เจ็ด สปีด ใช้ระบบคลัตช์คู่หรือ ดี ซี ที ทำให้ขับขี่ได้สบายยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทางฝั่งระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็ออกแบบใหม่เป็นแบบปีกนกคู่ ให้สมรรถนะในเรื่องของการซับแรงกระแทกที่ทำได้ดียิ่งกว่าเดิม และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ตัว Honda Goldwing ก็ได้มีการอัปเกรด ด้วยการเพิ่มฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบาย กล่องเก็บสัมภาระทางด้านท้าย เพิ่มความจุจากเดิม ห้าสิบ เป็น หกสิบเอ็ด ลิตร เก็บหมวกกันน็อกแบบ full size ได้เต็ม สอง ใบ ระบบเชื่อมต่อกับตัวรถก็ใช้ได้ทั้ง Android และ Apple CarPlay มีการยกระดับคุณภาพเสียงด้วยการอัปเกรดลำโพงจาก ยี่สิบห้า วัตต์มาเป็น สี่สิบห้า วัตต์ สำหรับราคาค่าตัวของ Honda Goldwing โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขณะที่ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ฝากเข้าไปกดไลค์ติดตามไว้เป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ